เชิญแม่มาด้วยเชิญแม่มาด้วย อ่ะพูดถึงความรู้สึกหน่อยหนูเล็ก
ค่ะสวัสดีนะคะเพื่อนๆนะคะก่อนอื่นก็ตื้นตัน ก่อนอื่นนะคะขอขอบคุณผู้เปิดโอกาสนะคะที่ให้เล็กมีโอกาสแบบนี้นะคะขอบคุณพี่เด่นวเรศชัยอ่อนทรัพย์ค่ะ
พี่เพนอยู่ไหนเอ่ยโชว์ตัวหน่อย โอเค ครับ
ขอบคุณนะคะอาจารย์นบขอบคุณคุณหมอนะคะก็ทริปนี้นะคะก็ต้องบอกว่าเล็กภูมิใจมากค่ะทริปแรกฮ่องกงมาเก๊าค่ะเล็กพาทีมงานมาได้3รหัส
ครับ อืม
นะคะแต่ครั้งนี้นะคะเล็กพาทีมงานมา13รหัสค่ะ
โอ
รวม้แล้วนะคะทั้งบางคนก็พาคุณแม่มานะคะบางคนก็พาคู่ชีวิตมานะคะก็รวมแล้ว20ชีวิตค่ะ
อืม โอ
ซึ่งเป็นอะไรที่เล็กภูมิใจมากๆนะคะแล้วก็ใน20ชีวิตนั้นนะคะก็คือคุณแม่
้ ครับ
นะคะแม่เล็กเอง่
อาคุณแม่ครับ
ที่ เล็กพามาเที่ยว ต่างประเทศครั้งแรก
อืม อ๋อ
นะคะก็ไม่เคยขึ้นเครื่องบินเลย
อืมอืมอืม
วันนี้แม่ไม่เคยเห็นค่ะว่าเล็กทำอะไร
อืมอืม
นี่คือครั้งแรกที่แม่รู้แล้วว่าเล็กทำ SUCCESSMore
อืม
นะคะก็เป็นอะไรที่ดีใจมากๆขอบคุณโอกาสแบบนี้นะคะเกิดมาในชีวิตนี้เรียกว่าคุ้มแล้วอะค่ะ
ครับ อืม
ขอบคุณค่ะ
แล้ว รู้สึกว่าได้ทำหน้าที่ลูกสมบูรณ์ยังไงบ้างครับ
วันนี้เล็กรู้สึกสมบูรณ์ค่ะเพราะว่าเล็ก รู้สึกว่าเล็กทำความสำเร็จนี้ในวันที่แม่เล็กยังแข็งแรงค่ะ ได้วิ่งได้ช้อปปิ้งได้ไปไหนแบบลุยหน้าดูเลยอ่ะคือเราทำในวันที่เขา
อืม อ่า
ยังแข็งแรงอะค่ะเพราะฉะนั้นวันนี้นะคะใครเป็นลูก
อืมอืม
คือทำเถอะทำให้มันสุดชีวิตเลย ให้แม่เราได้มาแบบนี้สักครั้งวันนี้แม่ไม่เคยบ่นเลยค่ะตอนแรกกังวลว่าเขาจะไม่มาอีกเพราะจะพาไปเที่ยว
อืม อืม
เซี่ยงไฮ้อีกจะดูซิว่าทริปนี้แม่จะไปอีกไหม ถามเขาแม่จะไปเซี่ยงไฮ้อีกไหม
อ่าอ่า
เขาบอกจริงใช่ไหมคือไม่แม่
อ่า
บอกว่า
อา
จริงใช่ไหม่คือไม่ปฏิเสธเลยค่ะแล้วก็รู้สึกว่าแม่มีความสุขมากทุกครั้งที่ถ่ายรูปยิ้มตลอดเลยซึ่งเป็นรอยยิ้มของแม่ค่ะ
อืมอืม อ่า โอ้มีความสุขนะอ่าอ่า ครับถามแม่นิดนึงตอนแรกพูดถึงเที่ยวต่างประเทศลังเลลังเลตอนนี้ถามเซี่ยงไฮ้นี่ถามจริงหรือไม่เนี่ยเกิดจากความรู้สึกประทับใจอะไรครับ
ไม่เคยไปเที่ยวไม่เคยไปไหนเลยจ้ะ
อ่า แล้วมาต่างประเทศเที่ยวนี้ขึ้นเครื่องบินนี่รู้สึกยังไงบ้าง
ตื่นเต้น
ตื่นเต้นเนาะแล้วมีโอกาสเข้าไปฉี่ในห้องน้ำเครื่องบินไหม
ไม่เข้าเลยค่ะวันนั้นแม่อั้นตลอด
อ่าไม่เข้านะเดี๋ยวขากลับนี่ลองเข้าไปฉี่สักครั้งไหม มันจะสะใจมากเลย อ่
นั่งอั้นตลอดเลย
อ๋อแม่ไปฉี่เลยนะไปฉี่เลย เมื่อก่อนผมก็กลัวๆตอนนั่งครั้งแรก กูจะอั้นดีไหมวะ <laughs> กูจะอั้น นะลองฉี่ดูแม่ภูมิใจในตัวลูกสาวไหมครับ
ภูมิใจมากค่ะ
ภูมิใจยังไงบ้าง
ช่วยเหลือแม่มาตั้งแต่เด็ก
อ๋อ แล้วช่วงหลังนี่หลังจากที่มีรายได้ที่ดีจาก SUCCESSMORE นี่ดูแลคุณแม่ดีไหมครับ
เขาก็เสมอต้นเสมอปลายมาอย่างนี้ตลอด
อ๋อคือดูแลยังไงก็ ยอดมากเลยอ่ะกอดเป็นกำลังใจซึ่งกันและกัน สุดยอดมากเลย เอาละ ที่ SUCCESSMORE ถ้าเป็นเรื่องราวหนังเรื่องหนึ่งเนี่ยมันก็มีหลายๆบทบาทแต่หนึ่งในบทบาทที่เหมือนกันก็คือเป็นเวทีการแสดง